It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ A Cup of Culture กาแฟแก้วโปรดที่ชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร ในวันนี้คุณกำลังจิบกาแฟแก้วที่ 649 กับวิทย์วิทยากำจรกิติ ภายใต้หัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Ritual หรือพิธีกรรมนะคะ กับการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เรื่องเกี่ยวกับองค์กรเนี่ยอยากชวนทุกท่านมานั่งลองนึกดูนะคะว่าเรามี Ritual อะไรบ้างในสังคมไทยที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำ วิทยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะคะ ก็อย่างเช่นเรื่องของประเพณีรดน้ำดำหัวในช่วงวันสงกรานต์ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ การขึ้นบ้านใหม่ต่างๆเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่จะเป็น Ritual ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมของสังคมไทยของเรานะคะ ทีนี้เรามานึกภาพ Ritual ที่มีอยู่ในองค์กรของเราบ้างกันดีกว่านะคะ ถ้าเป็น Ritual หรือพิธีกรรมของแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีความแตกต่างหลากหลายกันออกไปนะคะ ตัวอย่างที่เราจะเห็นบ่อยๆนะคะ ก็อย่างเช่นกีฬาสี การพิชชิ่งงาน หรือบางที่ที่วิทย์เคยเจอก็อาจจะมีการนั่งสมาธิก่อนประชุม ซึ่งพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยก็จะมีทั้งในแบบที่ตั้งใจทำให้เกิด และไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แล้วสำหรับองค์กรที่เขาตั้งใจในการทำให้เกิดตัว Ritual หรือพิธีกรรมที่สะท้อนหรือสอดคล้องไปกับวัฒนธรรมองค์กรของเขาเขาทำกันอย่างไรได้บ้าง จากบทความในนิตยสาร Forbes นะคะของ Jessica Krieger นะคะ ชื่อหัวข้อบทความว่า Creating Meaning at Work Through Ritual นะคะ เขาได้พูดอย่างชัดเจนเลยว่าในที่ทำงานเนี่ยการมีพิธีกรรมน่ะมันส่งผลสำคัญต่อองค์กรในการสร้างวัฒนธรรมเป็นพิเศษเลย เพราะว่าตัว Ritual หรือพิธีกรรมนี่เองอะค่ะ มันจะเป็นตัวที่จะช่วยให้คนในองค์กรเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งกลายเป็นส่วนร่วมเนาะ แล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกันผ่านพิธีกรรมที่ไม่เป็นทางการต่างๆเหล่านี้นะคะ โดยสอดคล้องไปกับผลการศึกษาของ Harvard Business School นะคะ ที่ระบุว่าตัวกิจกรรมสร้างสัมพันธ์ในกลุ่มที่เป็นพิธีกรรมเนี่ยจะส่งผลให้พนักงานมีทัศนคติต่องานที่ดีขึ้นประมาณ 16% นะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือพบว่าพนักงานเหล่านี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อบริษัทมากกว่า ทีนี้เรากลับมาดูกันค่ะว่าในองค์กรของเราเนี่ยมี Ritual หรือว่ามีพิธีกรรมอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในองค์กรของเรานะคะ วิทย์ขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 ประเภทละกัน ประเภทแรกเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรรมที่ตั้งใจสำหรับองค์กรที่ขับเคลื่อนเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรอย่างจริงจังนะคะ เขาจะมีการออกแบบพิธีกรรมหรือ Ritual เนี่ยอย่างตั้งใจให้สอดคล้องไปกับวัฒนธรรมที่เขาต้องการให้เกิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นวัน Kaizen Day สำหรับกลุ่มที่เขาอยากจะสร้างวัฒนธรรมที่เน้นการ improve กระบวนการทำงาน improve ผลงานหรือสร้างแบบวัฒนธรรมการที่จะ lean process ต่างๆนะคะ หรือว่ากิจกรรมวัน 5 สออันนี้พบได้โดยทั่วไปนะคะ กิจกรรมวันคุณภาพหรือ quality day กิจกรรม morning talk ต่างๆ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น ritual ที่เกิดขึ้นอยู่ในองค์กรค่ะ สำหรับองค์กรไหนที่มี ritual แบบนี้อยู่แล้วนะคะ วิทย์อยากที่จะกระตุ้นเตือนนะว่า ritual เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เราทำกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จนกลายเป็นประเพณีเป็นวิถีที่เราทำกันตลอด สิ่งสำคัญที่ควรจะต้องระมัดระวังก็คือ ทำกันจนหลงลืมไปว่า objective หรือว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงแล้วของกิจกรรมนั้นมันคืออะไร ท้ายที่สุดค่ะ เราจะเห็นว่าหลาย ๆ องค์กรที่มีการทำกิจกรรมหรือว่าพิธีกรรมต่าง ๆ ที่วิทย์เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ ไปนาน ๆ ไปประมาณแบบ 3 4 5 ปีไปเรื่อย ๆ เนี่ย แล้วไม่ได้กลับมาดูที่วัตถุประสงค์หลักของการออกแบบกิจกรรมตัวพวกนี้ มันจะทำให้กลายเป็นว่าเราทำแค่เป็นประเพณีให้มันผ่านๆไป เช่น กิจกรรมวัน 5 สอ จริงๆ Objective เขาก็คงอยากจะเอามากระตุ้นเตือนว่า เอ้ย อย่าลืมเรื่องของ 5 สอในที่ทำงานนะ มีการจัดประกวดกัน แต่สิ่งที่เราจะเห็นกันบ่อยมากๆเลยในองค์กรก็คือ ช่วง 1 สัปดาห์หรือประมาณแบบภายในไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำของวันที่จะก่อนจัดงานเนี่ย คนก็จะมานั่งทำ5สอกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมัน mislead หรือว่ามันผิดวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมไปอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ต้องหมั่นกลับมาทบทวนค่ะว่ากิจกรรมหรือว่า ประเพณีที่เราจัดทำขึ้นกันเนี่ย มันยังคงอยู่บนวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะได้หรือผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้อยู่ไหม หรือว่ามันทำเพียงเพราะว่ามันต้องทำนะคะ อันนี้น่ากลัวมากๆเลย ทีนี้เรามาดูประเภทที่2กันบ้างนะคะ เป็นพิธีกรรมแบบที่ไม่ตั้งใจให้เป็นพิธีกรรมค่ะ แล้ว การทำงานในทุกๆวันเนี่ย มันดันทำให้เกิดพิธีกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น เราจะเห็นกันว่า ระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานในองค์กรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำทุกๆปี ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Ritual ค่ะ ก็คือมีการทำอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ repeat ในทุกๆปีนะคะ ทำให้คนในถึงรอบเวลาหนึ่งเราก็จะกลับมาทำกิจกรรมพวกนี้ด้วยกัน แต่จริงๆแล้วระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ย มันเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนที่ต้องทำ แต่ในบางองค์กรเนี่ย เวลาทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการหรือว่าระบบที่เราต้องทำตรงนี้เนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ย มันกลายเป็นว่าคน perceive ว่า อ๋อ อันนี้เดี๋ยวถึงรอบก็ต้องทำ ถึงรอบของการประเมินละ ถึงรอบของการกำหนด KPI ละ แต่ทำโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญ จนกลายเป็นว่าทำเพราะว่าต้องทำเพียงเท่านั้น เป็นพิธีกรรมที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในที่ทำงานของเราเลยถูกต้องไหมคะ ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ วิจะพบเห็นบ่อยๆในบางองค์กรเนาะต้องบอกว่าในบางองค์กรเท่านั้นนะคะ ก็คือ ในรอบของการทำงานที่เป็นช่วงพีคๆของใน period การทำงานในแต่ละรอบปีเนี่ย คนก็จะ มีพิธีกรรมอย่างหนึ่งคือพิธีกรรมการทำงาน OT ค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคนเนี่ย perceive ว่าพอถึงช่วงเวลาเนี้ยเฮ้ยต้องทำ OT แล้ว ต้องมานั่งอยู่กันดึกๆเพื่อได้เงินเพื่อที่จะทำงานนะคะ มันกลายเป็นว่า คนกลับกลายเป็นเห็นโอกาสอะไรบางอย่าง จาก ข้อจำกัดในบริบทการทำงานเนี่ยแล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นพิธีกรรมหรือว่าเป็นแนวปฏิบัติที่ มันไม่สมควรที่จะเกิด เพราะว่าไอในส่วนที่วิทย์เห็นนะก็คือในช่วงรอบเวลานั้นอ่ะเขาก็จะมีการตั้ง OT เพื่อเบิกเลย แล้วเพราะว่ามันอนุมัติโดยง่ายเพราะทุกรอบปีเขาจะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าช่วงเวลานี้ต้องทำ OT แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ถ้าเราปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานถูกต้องไหมคะ ต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เรามี ritual หรือว่า พฤติประเพณีในการทำงานมีพิธีกรรมบางอย่างในการทำงานที่ มันเป็นไปได้ว่าเราตั้งใจให้เกิดนะและภายใต้กิจกรรมหรือว่าพิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นที่เราตั้งใจให้เกิดเนี่ยเรามีการได้กลับมาทบทวนหรือเปล่ากับอีกส่วนหนึ่งก็คือ เป็น พิธีกรรม <laughs> เป็นประเพณีการทำงานที่เราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดหรอกแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันส่งผลเสียต่อวัฒนธรรมการทำงานขององค์กร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกาแฟก็หมดแก้วแล้วนะคะ จำไว้เลยนะคะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีแล้วทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะเห็นกันล่ะคะ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.